สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC แฟนคลับ สู่ผู้สู่คนพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกันอีกคือเก่า
ค่ะ
บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ว่ากันว่ามื้อนี้
เป็นจั่งใด
ถือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำลายความรู้สึกของ FC แฟนคลับฝ่ายชายอย่างแท้จริงพี่น้อง
เอ้า ทำลายความรู้สึกจั่งใดพ่อใหญ่ ทำลายความ
หลังจากที่เปิดโตพระเอกมิวสิก
ค่ะ
มักสาวคาวแม่
ค่ะ
เป็นที่เรียบร้อย ยืนยันแล้วได้แล้วพระเอกมิวสิก
ค่ะ
บ่แม่นผู้ใดอื่นไกล
ผู้ใด
เงาะน้อยพี่น้อง
เงาะน้อย โอ้ย
ถือว่าเหนือความคาดหมาย
ค่ะ
ถือ แต่ว่าก็บ่เหนือแฮง เพราะว่าหลายๆ ครั้งเริ่มจากตรงนี้เลยพี่น้อง
ค่ะ
ซิงเกิลนี่เนาะ
ค่ะ
ว่ากันว่าเป็นซิงเกิลเดอะฟาสโดยแท้จริง
จั่งใดพ่อใหญ่
คิดไวทำไว โปรเจกต์นี้บ่ทันได้เข้าหูข่อยจักเทื่อเลย พอตั้งแต่ว่าสิเฮ็ดก็คือเฮ็ดเลย
ค่ะ
เมื่อ 3-4 มื้อที่ผ่านมานี่เองแล้วมีการเข้าบันทึกเสียง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มื้อนี้ก็ถ่าย MV
แม่นค่ะ
สิปล่อยวันที่ 18 จากตอนแรกเนาะพี่น้องเนาะ โปรเจกต์นี้ผุดขึ้นในสมองของบอสโจ ยมนินทร์ นามวงศา ผู้นำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
พอตั้งแต่ได้โปรเจกต์ปุ๊บ ให้อาจารย์นักดนตรีแต่งแล้วปุ๊บ มีการเปลี่ยนชื่อเพลงแม่นบ่ ตอนแรกว่าจังใดก็มักสาวเฒ่า
สาวเฒ่า
เออ ประมาณนี้ละ
ค่ะ
แล้วก็เลยมีการเปลี่ยนชื่อเพลงเป็นมักสาวคาวแม่
ฮักสาวคาวแม่
ประกาศหา
ค่ะ
มีการในไลฟ์สด มีการประกาศหานางเอก MV
ค่ะ
พี่น้อง นางเอกผู้นี้ นั่นก็คือ
เอมมี่ แม็กซิม
เอมมี่ แม็กซิม ได้มาจากไส
ค่ะ
ได้มาจาก FC แฟนคลับเชียร์คักๆ เลยเด้นี่
ค่ะ
เอาผู้ใดบอสโจบอก FC แฟนคลับบอกเป็นเสียงเดียวกันในไลฟ์สดเลยเอมมี่
ค่ะ
เอมมี่ จนว่าได้ตัดสินใจโทรหาเอมมี่ปุ๊บ
ค่ะ
รับเลยผู้นั้นก็ได้ได้ขี่รถมาหากันนั่นน่ะ
ค่ะ
เออ นั่นล่ะ บัดที่นี่ก็ได้เริ่มถ่าย MV มื้อนี้แหละ มาวันที่เท่าใดก่อน มาวันที่ 8 เนาะ
มาวันที่ 8
นั่นล่ะ
ถ่าย MV วันที่ 10 เนาะ มื้อนี้วันที่ 10 บ่พ่อใหญ่
วันที่ 9
เอาบ่
เออ ถ่ายมัน MV วันที่ 9 พี่น้อง มื้อนี้ล่ะ
อ๋อ มื้อวานเรามาแม่นบ่
เออ มื้อวานมา แล้วก็มื้อคืนก็ได้ไปร่วมสนุกร่วมจอยกันที่พุ้นละ ร้านโจลาบเป็ดเนาะพี่น้องเนาะซึ่งว่ากันว่าเป็นรถแห่
ค่ะ
แต่ว่าที่นี่
จังใดพ่อใหญ่
น้อย ได้นางเอกแล้ว พระเอกยังบ่ทันได้มีเด้ เออ พระเอกยังบ่ทันได้มี
พระเอก MV บ่ทันได้ได้
โอ้ จังใด แต่ว่าหานางเอกมาแล้วล่ะ นางเอกมาแล้ว เอาคืนเบิ่งเอา
มื้อนี้เห็นบอสโจเพิ่นโพสต์หาอยู่ สิเอาผู้ใดสำหรับพระเอก MV เนาะ ซึ่งหลายๆ คน
เกริ่นไว้ซื่อๆ
เกริ่นไว้ซื่อๆ
เออ
หลายๆ คนเห็นคอมเมนต์เข้าไปว่าบอสโจ บอสโจ จังซี่แหม เออ ตอนแรกข้อยก็เข้าใจว่าสิเป็นบอสโจเด้พ่อใหญ่
เพิ่นก็สิเอาคือกัน
อ๋อ
เออ แต่ว่าอันพลาดหม่องใดติ
พลาดหม่องใด
พลาดหม่องไปโพสต์สเตตัสก่อนนี่แหละ
เออ
เออ มักสาวคาวแม่พะนะ
เออ
เออ บ่ทันพอคาว ตึงขึ้นคือกันเว้ย
อีหยัง
ซ้อนุชนั่นแหล้ว
เอาตึงแนวใด
เออ ผัวป๋ากะงามโลด
โอ้
เอาคือสิทันกันอุบาทแท้ เออ
คือว่าบ่น้อยหน้า
เออ ลองเบิ่งติล่ะ คันมักสาวคาวแม่ เออ กูกับผัวป๋ากะงามโลดเนาะ จังซี่ซั่นดอก
เออ เนาะ เข้าท่าเด้ล่ะเนาะ พ่อใหญ่เนาะ แล้วก็ถือได้ว่าสองเพลงนี้ปล่อยออกมาในเวลาไล่เลี่ยกันเนาะพ่อใหญ่เนาะ สำหรับผัวป๋ากะงามโลด ของน้องชมพู่สุภาวดี ในนามของสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์พี่น้อง ฝากติดตาม ซึ่งเพลงนี้สิปล่อยวันที่ 11 กันยายนของน้องชมพู่ แล้วก็ของบอสโจ ฮักสาวคาวแม่สิปล่อยวันที่ 18 กันยายนพี่น้อง
เวลาเก่าพี่น้อง 3 โมงเช้า 9 นาฬิกา ยังบ่ทันได้จบ
ค่ะ
เป็นหยังบอสโจแล้วก็ทีมผู้บริหารจังตัดสินใจเลือกเอาเงาะน้อย
เอ้า สรุปเป็นเงาะน้อยแม่นบ่
แม่น
โอ้
เออ ตอนแรกเนาะ ค่ะ เพิ่นก็มีการออกมาโพสต์ว่า
ค่ะ
สิเอาผู้ใดเป็นพระเอก MV ดี หลังจากที่ว่าข่อยพลาดนั่นละ ประมาณนี้คือว่าข่อยเบิดสิทธิ์แล้ว หลายๆคนก็คอมเมนต์ไป
ค่ะ
เสี่ยนนท์เอ้ย เออ เสี่ยนนท์เอ้ย พ่อใหญ่การชัยเอ้ย
ค่ะ
แต่ว่าที่คอมเมนต์มาหลายๆ ก็บอกว่าสิเป็นพระเอกอายุน้อยๆ นัทสุรศักดิ์
ไดมอนด์ฤทธิไกร
น้องฟิล์ม
น้องบ่าวคำล่วง
ต้นน้ำ
น้องต้นน้ำ
เงาะน้อย
ค่ะ
นั่นล่ะ แล้วบัดทีนี้ คันสิว่าเสี่ยนนท์กับพ่อใหญ่การชัยก็สิบ่คือ เพราะว่าในคอนเซปต์เพลง
บ่ตรงกับคอนเซปต์เพลง
เออ มักสาวคาวแม่ก็แสดงว่า ค่ะ พระเอกมิวสิกต้องอายุน้อยๆ
ค่ะ
ก็เลยได้ตัดสินใจเอาเงาะน้อย เพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงโจ๊ะๆเพลงแนวม่วนๆ
ค่ะ
สนุกสนาน
ค่ะ
ถ้าเอาแบบทีมตลกเข้ามาปุ๊บ มันสิหักเลย มันสิม่วนไปกว่าเก่าบัดทีนี้ แต่ว่าภาคกี่ซีนเอ้ย
จังใด
กูมาเครียดให้บอสแท้ว่า
เป็นจังใด
กูอยากโหลดอายุเจ้าของลงจัก 20 ปี
ผลสรุปก็คือว่าตอนนี้หลายๆ คนอิจฉาน้องเงาะพี่น้อง แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเงาะนำเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
ถือว่าเพลงนี้สิเฮ็ดให้ FC แฟนคลับหลายๆ คนที่ยังบ่ทันได้ฮู้จักกับน้องเงาะ หรือว่าบ่าวคำหลวง หรือว่าใหญ่เป็นตาย้านนี่ล่ะ สิฮู้จักเพิ่นเพิ่มยิ่งขึ้นพี่น้อง นั่นล่ะ เพราะว่าเพิ่นได้ร่วมถ่าย MV นำเนาะ สำหรับน้องเงาะเห็นใน MV แล้วก็เหลือโตนลาวอยู่พ่อใหญ่ คือจั่งว่าพี่เอมี่เพิ่นก็เป็น สิเอิ้นว่าดาราเจ้าบทบาทเนาะ เพิ่นก็เล่นเต็มที่เด้ ใส่จัดหนักจัดเต็มคือกันเด้ เอมี่
หม่องนั่งตักนั่นแหม่ ฮู้เลยว่าหมอนี่เก่งแท้ๆ ว่ะ เออ
น้องเงาะนั่นบ่
<laughs> เก่ง เข้าใจอยู่ความรู้สึกเนาะ
ข่อยว่าเฮียลาวสิต่อ สิแตกภาคภาคพุ้นละ พ่อใหญ่ นั่นล่ะ แต่ว่าก็ถือได้ว่าเป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งของน้องเนาะ นั่นล่ะ
บ่แม่นเก่งซื่อๆ
จังใด
ย่างได้สมบูรณ์ <laughs> เออ นั่นล่ะ แต่ว่าเว้าเล่นเว้าหัวกับพี่น้องกันซื่อดอก ก็ถือว่าลงโตเด้อ ลงโต ลงโตแล้วเป็นหยังจังเลือกเงาะฮู้บ่
ค่ะ จังใด
ทุเรียนมันแพง
โอ้ ทุเรียนมันแพงก็เลยเลือกเงาะ
แม่น เออแล้วก็บ่เฮ็ดให้ผิดหวังพี่น้องเออ
ค่ะ ค่ะ
ฉากที่นั่งตักว่ากันว่า
ค่ะ
โอ้ย น้อย
จังใด
คันมีเพลงใหม่คันได้เล่นกับอัน
เอมมี่
เอมมี่เนาะ คันมีมักสาวคาวลูกเด้อ เว้าซื่อๆ ซะ มักสาวคาวน้องจังซี่ ให้ข่อยเป็นซะบ่
ให้ข่อยเป็นซะ
เออ อีหลี หนึ่งล่ะ
เออ
ค่าโตบ่เอา
ค่าโตบ่เอา
สอง ค่าน้ำมันบ่ต้องเติมให้ข่อย
เออ
สาม ข่อยเลี้ยงข้าวเจ้าพร้อม
บ่
สี่ ข่อยเผลอๆ ข่อยมีเงินติดปลายนวมให้เจ้าพร้อมอีกต่างหาก บ่ ให้ข่อยได้เล่นกับน้องเอมมี่แหน่จังซี่นะ
ถ้ามีอันฮักสาวรุ่นน้อง หรือว่าฮักสาวรุ่นลูก เป็นจั่งซี้แม่นบ่
โอ้ย กูก็ดาราเจ้าบทบาทคือกันเด้
แม่นบ่
เออ แต่ว่ากูเล่นสมบทบาทก่อนน้องเอมมี่อีก
แม่นบ่
พ่อกอดกูเศร้าเลยนะ กูกวาดอย่างเดียวเลย
เอานั่นล่ะ สำหรับว่าที่เพลงจะดัง ว่าที่เพลงจะปังเนาะพี่น้องเนาะ ฮักสาวคราวแม่ของบอสโจ หลังจากที่ปล่อยน้ำจิ้มออกมาแล้ว พ่อใหญ่บ่ทันได้กี่มื้อ มีคนเข้าไปเบิ่งนี่ล่ะ ดนตรีเพลงนี่ล่ะพ่อใหญ่ มากกว่า 200,000 แล้วพี่น้อง ตอนนี้ 200,000 เกือบ 300,000 แล้วพ่อใหญ่ เข้าไปเบิ่งในคลิปรีลของเพิ่น
คลิปรีล
เป็นน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้ม
มีสองคลิปด้วยกัน
ค่ะ
คลิปหนึ่งก็สิเป็นบอสโจกับเสี่ยนนท์
ค่ะ
ฟ้อนใส่กันอยู่ในห้องอัดเนาะ
ค่ะ
อีกคลิปหนึ่งก็สิเป็น
แม่นมติ๋ม
ศิลปิน แต่งชุดเพชร
พี่อ๋อมแอม
น่าสิเป็นมื้อวานนี่ล่ะ เพราะว่ามื้อวานนี่รู้สึกว่าเพิ่นถ่ายโปสเตอร์บ่เหรอ แม่นๆ มื้อวานเพิ่นมีการถ่ายโปสเตอร์ มื้อวานถึงมื้อก่อนนี่ล่ะ
ก่อน
เออ ค่ะ มื้อก่อนเนี่ย เพราะว่าน่าสิเป็นมื้อนั้น
ค่ะ
เออ เพราะว่าเห็นหลายๆ คนเนาะพี่น้องเนาะ แต่งชุดเพชรชุดหยัง
ค่ะ
เพื่อสิถ่ายโปสเตอร์ เฮ็ดโปสเตอร์นั่นล่ะ ก็ถือว่าสุดยอด เฮ็ดงานไวอีหลีสำหรับบอสโจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สาวน้อยเพชรแพง แต่ว่าสมกับว่าเฮ็ดงานไวพี่น้อง
ค่ะ
ซิงเกิลที่ปล่อยออกมา ทุกซิงเกิลมีคุณภาพเบิด
ค่ะ
อีหลี ต้องยอมรับหม่องนี้ เอ้า ว่ากันว่าล้านซ้ำซิม คันแม่นพ่อใหญ่แหลมเว้าเนาะ
ค่ะ
ดูดนมตวบตวบ หางเบา หางเบา ว่าจังซั่นซะ เอ้าจังซั่นพี่น้อง
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ก็สิจากลา
ค่ะ
ลาจากพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
คำเว้าใด คำพูดใดที่มันบ่สุภาพ หรือว่ามันฟังแล้วบ่รื่นหูเอฟซีแฟนคลับ พ่อใหญ่ผานก็สิขอโทษขออภัยพี่น้อง เพื่อความม่วนความบันเทิงเท่านั้นละที่จริงแล้วก็เป็นคนสุภาพอ่อนน้อม
ค่ะ
แม่นบ่น้อย กูเคยเว้ากับมึงบ่ดีจักเทื่อบ่
แม่นอยู่ดอก
เดี๋ยวพ่อใหญ่สิเว้าใหม่ <laughs> เอาจังซั่นพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ